สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรากันอยู่กันที่ตำบลบางเป้าอำเภอกันตัง จังหวัดตรังครับ แล้วก็อยู่กันที่กลุ่มการทำไข่เค็มนะครับ สมุนไพรเพื่อสุขภาพ ข้างๆผมคือคุณพี่ท่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ท่อนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ท่อนก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มการทำไข่เค็มสมุนไพรนะครับพี่ท่อนอยากให้เล่าถึงในเรื่องของไข่เค็มหน่อยเพราะเมื่อกี้แอบดมแล้วกลิ่นหอมมากเลยตอนนี้ก็ถือสีสวยมากเลยตอนนี้คือไข่เค็มอะไรแบบไหนแล้วทำไมถึงรวมกลุ่มความเป็นมาของกลุ่มเป็นมายังไงเล่าให้ลุงเอกฟังหน่อยฮะ
ค่ะ นี่คือไข่เค็มสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะทำมาจากใบเตย
ครับ
ขั้นตอนแรกสมาชิกในกลุ่มนะคะ เลี้ยงเป็ด แล้วทีนี้เราเอาไข่เป็ดมาดองเค็มธรรมดาถูกไหมคะ
ครับ
แล้วเราก็เห็นว่าเราก็เลยอยากเปลี่ยนตัวเนี้ยว่าไข่เป็ดจากลูกละ5 บาท อยากจะสร้างมูลค่าเพิ่มจากไข่เป็ดตัวนั้น
อ่าครับครับ
เราก็เห็นในกลุ่มของสมาชิกปลูกใบเตยกันเยอะ
ครับ
แล้วเลยใบเตยมันก็มีกลิ่นหอมมีประโยชน์ในด้านบำรุงหัวใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยมาคิดกันว่าในกลุ่มก็เลยคิดกันว่ามาพัฒนาดีกว่าไหม
ครับ
ก็คือมาทำเป็นไข่เค็มสมุนไพรพอกใบเตย
อ๋อครับ
มาเอาใบเตยมาปั่นเอาอะไรมาผสมมีเกลือมีใบเตย มีดินสอพองอะไรแบบนี้มาปั่นแบบนี้
ครับ ปกติเราจะเห็นแต่ในส่วนของการทำไข่เค็มเนี่ยคือทำกับออกสีดำๆใช่ไหมครับเป็นขี้เถ้าอย่างนี้ไหมครับเนี่ยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ก็คือมีการนำตัวสมุนไพรเข้ามาพอกเข้ามาจับทำให้มีกลิ่นหอมเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อีกหนึ่งทางให้กับกลุ่มสมาชิกด้วยนะครับ
ค่ะ
และช่องทางในการจัดจำหน่ายอะครับถ้าแบบอยากจะซื้ออยากจะ ทานอย่างเงี้ยครับเป็นยังไงบ้างฮะ
ถ้าในกลุ่มจำหน่ายแล้วก็ทางสินค้าโอท็อปอะค่ะ
ครับ
ในจุดโอท็อปต่างๆแล้วก็ทางไลน์
ครับ
ทางเฟ
ครับ
ซบุ๊กและทางเพจนะคะ
ครับ ครับ
มีค่ะมีจัดจำหน่ายค่ะ
มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะลูกค้าชอบ
ชอบค่ะช่วงนี้ก็
ชอบ
แต่ว่าตอนนั้นก็ขายดีอยู่นะคะพอมาติดช่วงโควิดตรงเนี้ย
ครับ
ก็เลยมันก็ซาซาลงไป
ซาซาลงไปใช่ไหมครับเห็นดูจากตัวแพคเกจจิ้งหรือว่าบรรจุภัณฑ์แล้วเนี่ยอยู่เหมือนกระปุกข้าวเลยใช่ไหมฮะเนี่ยเหมือนกับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ตักแกงใส่นี่แล้วก็ไปเขาเรียกอะไรนะเป็นตัวบรรจุหีบห่อดูเหมือนเป็นกระปุกข้าวนั่นแหละเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์บ้างไหมฮะเนี่ยคือตัวบรรจุภัณฑ์
ก็อยากมากเลยค่ะอยากพอเขาเสนอว่าจะมีการอบรมเกี่ยวกับต้องการ
ครับ บรรจุภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ยก็เลยรีบ
ครับ
ไป อบรมไปนั่งฟังอยู่ประมาณ2
ครับ ครับ
วันนะคะ
ครับ
เพื่ออยากให้พัฒนา บรรจุภัณฑ์ที่มันดูเก๋
ครับ
แล้วก็ดูแล้วสะดุดตาที่จะให้ลูกค้ามาซื้ออะค่ะ
ครับ เป็นการตอบโจทย์ผู้บริโภคใช่ไหมครับว่าเห็นแล้วสะดุดตาว่าต้องอร่อยแน่นอนเห็นจากตัวแพคเกจจิ้งแล้วใช่ไหมครับและในส่วนของตัวสูตรล่ะครับที่ท่อนฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือนอกจากจะเป็นใบเตยแล้วเนี่ยผมเดินเมื่อกี้ดูรอบโรงครัวเรือนแล้วเนี่ยอาจจะมีในส่วนของตัวสมุนไพรอีกหลากหลายชนิดมีแนวคิดที่จะนำสมุนไพรพวกนั้นมาประยุกต์ใช้บ้างไหมฮะ
มีค่ะเนี่ยก็เลยในกลุ่มก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอาสิ่งที่เราปลูกไว้ข้างบ้านก็มีข่าตะไคร้ใช่ไหมคะใบมะกรูดเราคิดว่าสิ่งพวกนี้เมื่อเราเอาสมุนไพรมาผสมกันแล้วมันจะเป็นรสต้มยำถูกไหมคะเลยคิดอยากที่จะทดลองสูตรใหม่ๆ
ครับ ครับ
เนี่ยก็ เราก็ไปอบรมกันอีก
ครับ
ใช่ไหมไอ้มาได้พัฒนาในกลุ่มเพื่อมันจะดูได้ดูว่า
ครับ
สิ่งที่ผู้บริโภค คือเหมือนกับว่าต้องการให้ผู้บริโภคได้บริโภคในสิ่งที่เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพของในตอบโจทย์ในกลุ่มเราอะค่ะสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ
ครับ ครับ อ๋อโอเค อ๋อ โอเคครับก็ถือว่าเป็นการสร้างทางเลือกให้กับกลุ่มผู้บริโภค
ใช่ค่ะ
อีกทางหนึ่งใช่ไหมครับสำหรับคนกลุ่มคนรักสุขภาพนะฮะก็ยังไงก็เอาใจช่วยแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูกันหลังจากนี้ว่าเมื่อพัฒนาในส่วนของผลิตภัณฑ์เสร็จสิ้นแล้วนะครับจะโดนใจกับกลุ่มของพี่ท่อนหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนของสูตรที่ปรับปรุงนำในเรื่องของสมุนไพรที่อยู่ภายใต้ครัวเรือนหรือว่าอยู่รอบครัวเรือนเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับสร้างให้เกิดมูลค่าแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเป็นทางเลือกใหม่ให้กับกลุ่มผู้บริโภคกันด้วยนะครับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับเพราะว่าหอมมากกับไข่เค็มนะฮะตัวนี้เป็นไข่เค็มใบเตยนะครับต้องไปทอดไข่กินกันแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้นะครับว่าตัวผลิตภัณฑ์จะออกมาเป็นอย่างไรค่อยรอติดตามกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลบางเป้าอำเภอกันตัง จังหวัดตรังครับ แล้วก็อยู่กับกลุ่มไข่เค็มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ใกล้ๆผมก็คือพี่ท่อนสวัสดีครับพี่ท่อนครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างฮะหลังจากที่พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วได้ในส่วนของตัวแพคเกจจิ้งตัวใหม่ แล้วก็ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบใหม่ด้วย ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
ไข่เค็มพอกสมุนไพรต้มยำอะค่ะ
เป็นตัว
เป็น
สมุนไพรต้มยำเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างฮะที่พัฒนาเพิ่มเติมลงไป
ถ้ามี ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดผิวมะนาว
ผิวมะนาว
ค่ะผสมลงไป
ครับ
แล้วก็เราก็เอามาปั่น
ครับ
ค่ะเอามาปั่นแล้วมาผสมกับดินสอพอง
ครับ
เพื่อจะได้มีกลิ่นต้มยำไง
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้วางจำหน่ายหรือว่าได้เทสหรือว่าได้ให้ผู้บริโภคได้ลองชิมกันบ้างหรือยังฮะ
ตอนนี้เราก็เอามาต้มนะคะแล้วก็ได้ให้สมาชิกในกลุ่มเอาไปลองชิมแล้วค่ะ
ครับ
มันจะมีกลิ่นหอมของตะไคร้ใบมะกรูด
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เนื้อของมันน่ะจะมีรสเหมือนกับเปรี้ยวนิดๆค่ะจากกลิ่นจากน้ำของใบมะผิวมะนาว
ครับ อ๋อผิวมะนาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์แล้วก็ช่วงนี้ก็นำในเรื่องของสมุนไพรที่ต่อต้านในเรื่องของโควิด -19 เข้าไปเป็นส่วนผสมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วตัวแพคเกจจิ้งแบบนี้อะครับ เป็นไงโดนใจผู้บริโภคมากขึ้นไหม
โดนใจค่ะ
ดู ดูแล้วสวยมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาก็สั่งมาแล้วนะคะก็บอกว่าค่ะก็บอกว่าเดี๋ยวเสร็จพี่พร้อมที่จะจำหน่ายวันไหนเขาก็จะ
แบบนี้เหรอครับ
เอาเลยค่ะเขาถูกใจนะคะแพ็กเกจจิ้งแบบนี้สวยค่ะหรูด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ ดูดีด้วยใช่ไหมครับก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าขึ้นไปอีกนะฮะก็
ค่ะดูดีด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ฮะคือไข่เค็มกันตังนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของภูมิปัญญาวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับนำในเรื่องของวัตถุดิบ แล้วก็เป็นในเรื่องของพืชพันธุ์ที่อยู่รอบครัวเรือนนะครับ มาปรุงแต่งเพิ่มเติมที่สำคัญก็คือเรื่องของสมุนไพรล้วนๆเลย ตอนนี้หิวข้าวแล้วฮะพี่ฉลวยฮะเดี๋ยวเราพาไข่เค็มไปทอด ไปกินไปชิมกันดีกว่าว่าในรูปแบบใหม่สูตรใหม่ผมยังไม่เคยลองเลยเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
นะฮะวันนี้ต้องล่ำลาไปพร้อม ๆ กับความอร่อยอร่อยของไข่เค็มสมุนไพรและก็พี่ๆด้านหลังที่กำลังปั้นไข่เค็มอย่างขมักเขม้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ